ท่านไพศาลครับมองว่าทางท่านต่อศักดิ์เนี่ยอาจจะกลับไปนั่งเก้าอี้ผบตร.ลำบากแล้วเนื่องจากว่าปปช.เนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับเรื่องของการปกปิดบัญชีทรัพย์สิน โดยเป็นบ้านครับที่อังกฤษจำนวน2หลังมูลค่ารวมเนี่ยกว่า300ล้านครับ โดยท่านไพศาลพืชมงคลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้เปิดเผยนะครับโดยการโพสต์ผ่านเพจ โดยบอกว่าศึกของ2บิ๊กตำรวจเนี่ยทำผบตร.เจอลูกสวนชนิดยาวเข้าแล้ว นั่นคือการที่ปปช.เนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องปกปิดบัญชีทรัพย์สินบ้านที่อังกฤษจำนวน2หลังมูลค่าประมาณ300ล้านบาทซึ่งผบตร.ต้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อไปจนกว่าคดีจะถึงที่สุดและเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องลูกยาวที่อาจจะบานปลายเป็นกระด้งได้ เพราะการโอนเงินไปซื้อบ้าน2หลังในอังกฤษนั้นอาจถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงินก็ได้ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านดังกล่าวเนี่ยถูกยึดทั้งหมด เงินจำนวนมากที่โอนไปซื้อบ้าน2หลังเป็นเงินที่ได้มาจากการเสียภาษีตามกฎหมาย ถูกต้องหรือไม่ถ้าพบว่าไม่เสียก็จะต้องถูกเรียกเก็บ ราวๆ90ล้านบาทเยอะนะ และเงินเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น180ล้านและค่าปรับอีกร้อยละ 1.25 นับตั้งแต่วันมีเงินได้จนถึงวันชำระเสร็จอีกด้วย อาจถูกสอบที่มาของเงินดังกล่าวว่าได้มาจากอะไรเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งอาจจะมีข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตตามมาอีกเป็นพวนในทางภาพลักษณ์และสังคมข้อกล่าวหาเรื่องนี้จะโยงยาวไปถึงคนอื่นอีกหลายคนโดยเฉพาะบุคคลในครอบครัวและเครือญาติดังนั้นการถูกสวนด้วยเรื่องปกปิดบัญชีทรัพย์สินเรื่องนี้จึงดูแคลนไม่ได้และไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเจอลูกนี้เข้าทำให้โอกาสที่จะกลับเข้าดำรงตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคงจะยากเสียแล้ว